โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดอีกหนึ่งคัน วันนี้ถือเป็นคิวของพ่อหนุ่มไข่เขียวไข่ส้ม พ่อหนุ่มไข่ส้ม คันนี้มีอายุรวมๆแล้วก็ประมาณ 4 วันใช่ไหมพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะประมาณ 4 วัน นี่ครับ ใหม่กริบกริบเป็น KTM 390 Adventure นะ ตัวนี้เป็น 390 Adventure ที่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเป็นคนที่กำลังมองหารถออกแนวสไตล์ Adventure Adventure ควบคุมง่ายนะครับ ขี่ในเมืองแบบคล่องตัวคล่องตัว เอาจริงๆ มันใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ นี่ ต้องเจ้านี่เลยนะครับ ผมเรียกมันว่าตั๊กแตน นะหน้าเขาจะตั๊กแตนนะตั๊กแตนหน่อย ไข่ส้มไข่ส้มเขาเนี่ยก็ไม่แพ้ใครนะ เรื่องของสมรรถนะ ดูรอบๆกันก่อน ดูรอบๆก่อน นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับเลือก จัดชุดปี๊บอลูมิเนียมนะครับ พร้อม rack แบบ Heavy Duty นะครับ โจทย์ก็คือนะครับจำเป็นต้องใช้เดินทางในชีวิตประจำวัน แล้วก็อาจจะต้องมีการเดินทางออกทริปกับหวานใจด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ต้องมีการแบกของแบกน้ำหนัก รวมไปถึงการใส่หมวกที่เป็นหมวกแก๊ปทรงสูง หมวกที่มีปีกมีแก๊ป มันเป็นความจำเป็นแล้วมันเข้ากับรถ นะครับ ก็เลยต้องจัดตัว rack ท้ายเป็นงานของ Panther ที่เรากล้ารับประกันเรื่องความแข็งแรงนะครับ ว่าให้บรรทุกไปเลยครับ 30-40 กิโล นี่ฮะ ตัว rack ท้าย Panther นะครับ ต้องถอดกันตกออกนะเพื่อนๆนะ แล้วมือจับของมันเนี่ยเรายกขึ้นมาเนี่ยนะ จุดประสงค์ก็คือใช้ทำหน้าที่แทนมือจับได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเราจะใช้วิธีการยกรถหรือจะจับรถดึงถอยหลังเดินหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะสะดวกขึ้น อีกจุดประสงค์หนึ่งของการยกตัว rack นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราจะให้มันหลบตัวไฟท้ายนะครับ หลบตัวไฟท้ายเวลาที่มีผู้ขี่ขับขี่ตามเรามานะ ก็จะเห็นไฟเบรกของเราอย่างชัดเจน นะครับ ตัวดีไซน์เราพยายามดีไซน์ให้มัน ล้อไปกับความเป็น adventure นะครับ โดยมีการทำชุดเสริมอะแดปเตอร์มา support ตัว rack ท้ายข้างบน ที่สำคัญคือตัว plate นะครับ ตัว plate ตัวบน plate บนเนี่ยเดี๋ยวเราถอยดูกล้อง นะว่ามันสามารถเราสามารถที่ทำให้ตัว plate ของ Panther เนี่ยสามารถที่จะยึดปี๊บไปได้เลย โดยไม่ต้องใช้ plate ของปี๊บนะครับ ไม่ต้องใช้ plate ของปี๊บเลย ใช้ plate ของ Panther นี่แหละล็อกปี๊บไปเลยทีเดียวนะครับ ขอกุญแจหน่อยปึ๊บกุญแจอยู่นี่ป่ะ ไหนๆเปิดแล้วเราดูภายในกันก่อน ภายในความจุใบนี้นะครับ ความจุ 55 ลิตรนะครับ ก็จะมี inner มาให้ที่ตัว body และก็ตัวฝา นะครับ ตัว inner ตัวนี้สามารถที่ถอดออกมาทำความสะอาดได้นะเพื่อนนะ 55 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบมีแก๊ปขออนุญาตยืมหมวกแก๊ป ชัดๆเลย อันนี้เป็นหมวกของจริงที่ลูกค้าใช้นะครับนี่ฮะ มันวางหมวกแบบมีแก๊ป SJC ได้อย่างสบายๆ นี่เลยนะครับนี่คือโจทย์ที่ต้องใช้ 55 ลิตรปึ๊บ แล้วสามารถปิดได้อย่างปกติ ครับ กรณีที่เราจะต้องถอดออกปี๊บออกจากตัวรถนะครับ ไขกุญแจกุญแจจะให้มา2ดอกเป็นกุญแจหนาเซาะร่องนะครับไขกุญแจหมุนสลักกดปุ่ม safety ก่อน
เอากุญแจก่อนโย
เก็บ นะครับเก็บสลักครับนี่ฮะ แล้วก็ตัวปี๊บสามารถดึงถอยหลังออกมาเฉยๆเลยนะครับปึ๊บนี่เท่านั้นเอง ครับตัวถาด Panther ที่เราทำให้นะครับเราติดตั้งหมุดล็อก ชุดล็อกปี๊บ Panther เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวถาดของปี๊บอีกต่อไปนะครับมาพร้อมก็จะดูเนี้ยบขึ้น ดูง่ายขึ้นนะครับนั่นเอง เวลาใส่นะครับเราก็เอาตัว เดือยให้มันเข้า ทั้ง4หมุด4เดือยพร้อมกัน แต่ย้ำนะครับว่าเวลาใส่เนี่ยก็ดูจุดขาตั้งนิดนึงว่าเราติดเราตั้งรถอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงนะด้วยนะ ใส่ให้มันเข้าล็อกครับ เมื่อเข้าล็อกแล้วนะครับ ดึงสลักลงมาเกี่ยวชุดล็อกบริเวณนี้ เมื่อเกี่ยวชุดล็อกแล้ว ดึงชุดล็อกกลับครับ ปึ๊บนี่ นะครับหมุนล็อกครับปึ๊บสำคัญคือจุดนี้ต้องล็อกตลอดเวลาการเป็นนาการมันดีดตัวแนะนำให้ล็อกอยู่ตลอดเวลา โอเคสนนราคานะครับปี๊บเบาะพิงนะครับแล้วก็ชุด rack Heavy duty ของ Panther นะครับเซตนี้ทั้งเซตเดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมนะครับเข้าไปดูรายละเอียดดูราคาแต่ละชิ้นได้เลยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าครับมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ